ครับขณะนี้ 8:09 น.นะครับ 8:09 น.สวัสดีทุกท่านทุกคน นะครับ ครับเช้านี้หลวงตาท่านได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียนบ้านหัวดอยนะครับ หัวดอยแล้วนะครับได้ทำทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็เมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อเช้านี้มืดขรึมนะครับมืดขรึมมากเลยเมื่อเช้านี้ ซึ่ง ฝนตกแต่เช้านะครับ ไอ้พื้นถนนยังเปียกๆอยู่นะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนาะ ก็ บรรยากาศวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเช้าวันที่ 21 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ นี่นะครับบรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ครับ จากท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ครับก็มีญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาเยอะนะครับ เป็นช่วงๆตลอดเส้นทางนะครับ
ตอนนี้ไม่มีอาสานะมีผมกับ เชียงราย อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายครับ จังหวัดเชียงราย ครับกำลังเดินครับ ฝนก็ตก
เอาแม่จ๋า
เขาเดินอย่างเดียวครับ
เศษหินนะครับเศษหิน
ก็บอกวนไป
ทิ่มเท้าหลวงตานะครับเมื่อกี้นี้ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับทั้งทาง เพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งทุกท่านทุกคนยามเช้านะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนบ้านหัวดอยนะครับ ก็ ซึ่งตอนนี้นะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ในทุ่งนา นะครับ
ครับผมใช่เขาบอกว่าจะมีขโมยอย่างเดียว เขาก็แนะนำว่าทำงานอย่างเดียว
ดวงอาทิตย์กำลังเห็นดวงอาทิตย์ครับ ซึ่ง บรรยากาศคิดว่าฝนน่าจะตกลงมาอีกนะครับ
ไว้บูชาที่บ้านที่รถเลยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุไม่ต้องก้มนะครับผมไม่ต้องก้มครับสา
สาธุสาธุครับ
ธุพวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านเลยนะครับผมสาธุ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 เก็บไว้บูชาที่บ้านที่บ้านที่รถได้เลยนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
สาธุอนุโมทนาบุญครับ สาธุอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม เช้าๆครับ โอ้ชี้ฟ้า นะครับ เช้านี้อากาศเย็นสบายนะครับสดชื่นนะครับหลวงตาท่านก็ ธุดงค์ได้ไวนะครับเนาะ ซึ่งไม่มีแสงแดดนะครับวันนี้ยัง
ยกขึ้นเลยครับเงยหน้าดูหลวงตาเลยนะครับ
มีแสงแดดอยู่แต่ว่ายังไม่แรงครับ
สาธุสาธุ
เมื่อวานก็ไปหาปู่
อากาศ
สาธ
ชุ่มุชื่นครับ
สาธุครับ
ขายยาตลับอะค่ะปู่เมื่อวานค่ะเมื่อวานเอายาตลับถวายปู่
อ๋อเอายาตลับถวายหลวงตาครับเมื่อวาน
เอายาที่เป็นตลับถวายนะครับผมครับผมเมื่อวาน
ค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ ญาติธรรมท่านบอกว่าเมื่อวานนี้เอายาตลับถวายหลวงตานะครับ หลวงตาท่านบอกว่าสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
ครับ มันชีวิต คุณทำในที่เราบอกว่าผมควร โอ้ยหน้าพันเนี่ย สาธุสาธุสาธุ สาธุ ย่าง ข้างหน้ามีวัดที่นี่ ครับค่อยๆย่างไปครับผม
หลวงตาท่านจะเลี้ยวเข้าห้องน้ำครับเนาะพี่ๆท่านกำลังปิดรถไว้ นะครับ หลวงตาฉันยาแล้วครับ อ๋อ ตาฉันยาแล้วครับ หลวงตา แวะเข้าห้องน้ำนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เอ้าเจนีมาอยู่ที่นี่ครับ หลวงตาฉันยาแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก็ส่วนมากท่าน จะลืมนะครับช่วงเช้านี่หลังจากฉัน ภัตตาหารเช้าเสร็จนี่ท่านจะเดินออกมาสักระยะหนึ่ง ก็จะได้บอกท่านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนมากท่านจะลืม นะครับนี่ ตอนนี้ท่านได้ทำ กิจของท่านนะครับ อันนี้มารอหลวงตาแล้วครับเนี่ย
มารอหลวงตาค่ะ
รอนานหรือยังครับ
รอนานแล้วค่ะ
ไหนละของถวายหลวงตาครับ
ไม่มีเลยค่ะมีแต่ใจนี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าหลวงตาจะมาปั๊มนี้ด้วยค่ะ
พี่ให้กลับที่นี้แหละเดี๋ยวพี่ถ้า ทำวัดเสร็จพี่คงได้กลับอ่ะ
วันนี้ใช่ไหม
แล้วใครมารับใครมารับพี่
ไปทำงานก่อน
ทำงานวันไหน
ทำงานพรุ่งนี้
งานพรุ่งนี้
ทำงาน
หมดแล้วหมดวันลาละ
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดวันลาละ
หมดเวลาแล้ว ตอนแรกว่าจะมา3ก็เป็น4
ถ้าอยู่ต่อ
วัน
ถ้าอยู่ต่อนี่โดนขังอ่ะ
โดนขังเลยใช่ไหม
ใส่โดนขัง
ฮะ
โอ้เจ้านายอย่าใจดำเด้อเจ้า
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
แม้กระทั่งตำรวจก็จะโดนขังนะครับเนาะ
นาย
พี่ก็บอกหัวหน้าเลยหัวหน้า
เจ้านายอย่าใจดำส
จะดำน้ำได้บุญนะจะเอาบุญ
ิบอกงี้ให้เจ้านายดูคลิปก่อนว่าผมทำ
พี
เดี๋ยว
อะไรแบบนี้
่ต้องบอกหัวหน้าครับผมมาเอาบุญจริงๆนะครับเดี๋ยวผมเอาบุญไปฝาก
เอาบุญให้ฟังหน่อย
เออต้องบอกหัวหน้าด้วยหัวหน้าดูสิผมเดินทั้งวันเลยนะผมไม่ได้มาเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวแกบอกว่าไปถึงนครพนมเลย ถึงนครพนมชอบเลยชอบเลยโชคดี
โชคดีเนาะพี่เนาะ
เออ
นะครับเนาะ
เผื่อหัวหน้าใจดีบอกต่อเลย
เดี๋ยว ได้เจอเดี๋ยวไปตามหาตั้มที่นั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าหัวหน้าพี่พุทธนะครับเนาะ
อีสาน
ดูอยู่ใช่ไหม
ถ้าได้ดูไลฟ์สดผมหรือว่าคลิปนะครับ อยากให้พี่พุทธเดินอยากให้พี่พุทธเดินจนถึงนครพนมนะครับผมอยากให้พี่พุทธเดินถึงนครพนมเนาะ เดี๋
อนุมัติเลยนะอนุมัติเลยนะ
ขออนุญาตให้หัวหน้าอนุมัติหน่อยนะครับ
ยวให้ เดี๋ยวให้หัวหน้าพี่พุทธนะครับอนุญาตให้พี่พุทธเดินจนถึงที่หมายเนาะเดี๋ยวเอาบุญไปฝากนะครับ
บุญฝากนะบุญฝากนะบุญด้วยกันนะบุญด้วยกัน
เนาะพี่พุทธเนาะ
ได้บุญได้บุญ
พี่พุทธบอกว่าเดี๋ยวถ้าเตลิดเวลาแล้วกลับไปเดี๋ยวโดนขัง
เดินไปถึงกลับมาขังเลย
ขัง
เลย
รอบก่อนเหรอพี่ก่อนที่ไปกับผมล่ะกลับมาโดนไหม
โดนไหม
ไม่โดนอันนั้นพี่ลาครบพอดีเลย
พอลาครบลาพอดี
ที่ไปที่กับตั้มอ่ะ ลาพอดีเลยครบนั่นพี่ลา10 วัน ไปกับตั้มครั้งก่อนอ่ะ
ครับ
อันนี้ลาได้2 วัน
อันนี้เราได้ 2 วันแต่มาแล้วสี่ใช่ไหมถ้าวันที่5นี่ขังแน่นอน
เดี๋ยวค่อยลาเพิ่มอีก
ไม่ได้ลาอะไรอ่ะ ลาอะไรเมื่อกี้นี่ ลาอะไรลากินลาป่วย
ปี แล้วอันนั้นปีแล้ว
เกินไปมันป่วย
พอดีแหละคุณหมอ
หวย
พอดีแล้วหลังจากนั้นไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทำงานอย่างเดียว
ถ้าหวยวันนี้วันที่1 นี้ลาออกเลยแล้วโชคดีถวายโพสวรรค์เลยโอเคครับโอเคครับ
กลับไปขังลืมเลยบอก
เดี๋ยว
สาธุหวยวันที่1เลย ลาออกไป
กี่ล้านกี่ล้านละกี่ล้านละ 6 ล้านเหรอ
หัวหน้าดูอยู่นะครับสงสารหน่อย
เดี๋ยวว่า6 ล้านยังไม่ใช้หนี้
ถ้าหัวหน้าพี่วุฒิดูนะครับเนาะ อยากให้พี่วุฒิ
หน่อย
เดินส่งหลวงตาจนถึงที่หมายนะครับเนาะ
30 ล้านอัพ
นะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ